สวัสดีครับ ผม NiceEasyGame นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Knight สอง นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เวอร์ชัน global นะครับ แต่เป็นเวอร์ชันของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ โอเค เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยตอนนี้มันมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ เอ่อแจกหนักมากๆเลยครับเราผมวันนี้ผมจะพามาดูอ่า ไอ ดี ผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาแจกอะไรมั่งนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่เขาแจกเนี่ยมันจะไม่เหมือนผู้เล่นเก่านะครับ แต่ว่าผู้เล่นเก่าก็มีนะกิจกรรมนี้ แต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ของที่เยอะกว่า ผู้เล่นเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ แบบเยอะมากๆเลยด้วย เนี่ยอย่างอันเนี้ยผมได้ตั๋วมา สองพัน ผมไม่รู้ว่าเอ้ยสามพัน กว่าๆนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยเขาได้เยอะขนาดนี้ไหม แล้วก็ที่จริงอ่ะเพชรผมมีเกือบ สามหมื่น เลยนะครับ ประมาณ สามหมื่น นิดๆ สามหมื่น กว่าๆแต่ว่าผมเอาไปเปิดหาแทโอหมดแล้วนะครับ แล้วตอนนี้แทโอผมก็ปลดเป็นเลเวลสี่สิบแล้วด้วยนะ นี่นะครับปลดเป็นเลเวลสี่สิบแล้ว แล้วก็ตัวแดงที่ได้มานะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ แต่ก็ ตัวแจกเนี่ยจะมีอยู่สองตัวที่ผมได้มานะครับ ที่แบบเข้าเกมมาปุ๊บเขาให้มาเลยนะครับ ตัวเลือกอ่าตัวเลือกตัวละครสองตัวนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบสุ่มนะ แต่ว่าผมอ่ะสุ่มได้ตัวนี้มา สุ่มได้ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ สุ่มได้มาสองตัวนี้ แล้วก็ไอ้พวกตัวที่เหลือเนี่ยผมไปปะเอไปเปิดกาชาเพิ่มเอานะครับ ส่วนตัวนี้ก็แจกฟรีเนาะ อันนี้แจกฟรีอยู่แล้วทุกคนถ้าพลังถึง สามแสน ก็จะได้กันมานะครับ ส่วนไอเซอินเนี่ยแจกวันแรกเลยนะครับ ที่เซิร์ฟ global เนี่ยรู้สึกว่าจะแจกวันที่เจ็ดนะ แล้วก็ตัวนี้แจกวันที่สองนะครับ ตัวนี้แจกวันแรก เซเอยไม่ใช่เซอินดิคาริน คารินแจกวันแรกนะครับ ส่วน อ่าโคเซตเนี่ยแจกวันที่สองครับ ตอนแรกผมก็ปั้นแหละ แต่ว่าพอผมได้ตัวนี้กับตัวนี้มาผมก็เอามาใช้แทน เพราะว่าตีบอสได้ไวกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตีบอสได้เร็วกว่ามาก แล้วก็นี่นะครับแทโอนะครับ เป็นตัวละครใหม่ระดับแดงบวกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว พี วี พี นะครับ แล้วก็เป็นตัวตีบอสด้วยนะครับ ตีแรงมากๆนะครับ skill หนึ่งเนี่ย ถ้าแบบติดชี้เนี่ยขึ้นหลักแสนเลยนะครับ อันนี้ของที่ผมได้มาเนาะ แล้วก็หินตีบวกเนี่ยตอนแรกกับผมมีร้อยกว่าๆเลยนะ แล้วก็นี่ผมเล่นมาสี่วันแล้วตอน ถ้ารวมๆกันก็น่าจะประมาณ สองสามร้อยแล้วนะ แต่ว่าผมตีบวกแตกตีบวกแตกไง มันก็เลยเหลือสามสิบแปด แล้วก็อันเนี้ยที่จริงได้มาห้าสิบเม็ดนะครับ แต่ว่าผมใช้เหลือแค่ยี่สิบสองแล้ว ใช้บวกอันเนี้ย ติดยากมาก rate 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 แค่ประมาณยี่สิบห้าประมาณสิบ สิบแปดถึงยี่สิบห้ามั้งครับ ตอนประมาณที่ตีบวกขึ้นประมาณเวลยี่เอ่อเวลยี่สิบนะครับ บวกยี่สิบ ตีบวกยากมาก ตอนนี้กิจกรรมที่เขาให้เล่นนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปโทรโขงนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เล่นมาวันที่สี่แล้วนะ วันที่หนึ่งเนี่ยผมเก็บทุกกิจเอทุก quest เลยนะครับ แต่ว่าวันที่สองเนี่ย อันเนี้ยต้องรอต้องรอเช็คชื่อกิลนะครับ อีกวันหนึ่งส่วนอันเนี้ยผมไม่รู้เขาให้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าไอหินสีทองทองเนี่ยแม่งโคตรดีเลยนะครับ เอาไปแบบรวมอุปกรณ์แดงแล้วขึ้นเป็นแดงบวกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดกล่องเนี้ยมันจะแจกเซตอาวุธโจมตีนะครับ ก็คือเซตเนี่ยที่ผมใส่ให้แทโอเนี่ยแล้วเป็นระดับแดงบวกนะครับเนี่ย เออผมลืมบอกไปเข้าเกมมาปุ๊บมันก็จะแจกแหวนด้วยนะครับ พวกแหวนพวกเนี่ยให้ที่มันจะให้เราเลือกนะครับ เป็นพวกการ์ดการ์ดสร้อยเอ่อเครื่องประดับนะครับ มีประมาณ สิบสอง อันมั้งเฮ้ยไม่ไม่สิ ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อะไรประมาณนี้ประมาณ สิบ สิบเจ็ด ขึ้นอ่ะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็เปิดใส่ให้เกือบทุกตัวเลยนะ เนี่ย เปิดใส่ให้หมดเลยนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธเขียวเซิร์ฟเนี้ยแม่งไม่จำเป็นเลยนะ <laughs> อาวุธฟ้านี่คือ drop ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อาวุธแดงนี่คือหาง่ายมาก เออนี่ผมให้ดูเลย มันแจกผมโคตรเยอะเลยนะเนี่ย แต่ก็อันเนี้ยที่จริงอ่ะมันมีอยู่ประมาณร้อยกว่าอันนะครับ แต่ว่าผมใช้ craft ไปแล้ว อันเนี้ย <laughs> มันให้มา หนึ่งพัน นะ โคตรเยอะ แล้วก็ดูเงินผมดิ สามสิบหก ล้านอ่ะ ตอนแรกมีเยอะกว่านี้อีก มันแจกทีละยี่สิบ ยี่สิบ ล้านอ่ะ เปิดเกมมาปุ๊บมันให้ประมาณ สิบ ล้านนะครับ ให้โคตรเยอะ คือแบบใช้ไม่หมดนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่มันแจกพวกอุปเอ อ่าชิ้นส่วนการคราฟนู่นนี่นั่นเพียบเลยนะ จริงๆมันมีแจกอันนี้ด้วย อ่าเดี๋ยวผมให้ดู อันไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า ที่มันจะเอาไว้ใช้รวมของอะครับจำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหน รู้สึกว่าจะไม่มีนะ ตรงนี้ ชึบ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  อ่า นี่นะครับ ตอนแรกมันแจกนี้ประมาณสิบเม็ดนะครับ แต่ผมใช้ไปหมดแล้ว ผมเอามาใช้อันนี้แหละ รวมรวมเป็นของแดงบวกนะครับ เนี่ย แล้วก็เนี่ยมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นให้แลกนะครับ อันนี้ผมแลกไว้แล้ว แต่ผมยังไม่ได้ไปเปิด อันนี้ผมก็แลกไว้แล้ว แลกไว้แล้ว ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลย ก็เลยยัง แลกแลกไว้นะครับ ไม่ ไม่กล้าแลกหมด นี่นะครับ กิจกรรมมันจะอยู่ล่างสุดนะ ถ้าเรามาในตรงช่างฝีมืออะ แล้วเราก็มาตรงเนี้ย มันจะมีให้แลกเยอะอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ผมสามารถแลกได้แล้วนะ ตัวเนี้ย แต่ว่าผมไม่เอานะครับ พวกการ์ดเนี่ย ที่หลักๆผมใช้แลกบ่อยก็จะเป็นอันนี้ เอ่อ ไหนนะ นี่ไง นี่ไง ผมใช้แลกอันเนี้ยบ่อย แล้วก็แลกเป็นอันเนี้ยบ่อย ตั๋ว ตั๋วเนี่ยนี่ รู้สึกว่ามันจะให้แลกทุกวันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเมื่อวานผมก็แลก วันนี้ผมก็แลกอีกนะครับ น่าจะวันละครั้งนะ อันนี้ก็เป็นถ้าเราเก็บถึงเจ็ดร้อยเนี่ย มันจะให้เราแลกตั๋วอัศวินหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนเก่งบ้าง เพราะผมก็เพิ่งมาเล่น สี่พัน เองนี่เอง ถ้าผมคิดว่าเก่งก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น support ผมเห็นว่าในจัดอันดับ rank สูงๆเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่า แต่ว่า skill มันกว้างมากๆ แบบกว้างโคตรกว้างเลยนะครับ เอาไว้ฟาร์มแบบฟาร์มด่านอย่างเงี้ยไวมากนะ ผมคิดว่าน่าจะไวมากนะ ถ้าเราใส่ของดีๆมันก็น่าจะแรงอยู่ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ กิจกรรมเดี๋ยวนี้อ่าพวกแรกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปอันอีกอันเลยก็แล้วกัน โอ้ยโทรศัพท์ตก มาที่อันเดิมก่อนนะครับ อันนี้เป็นอ่าเซตโจมตีใช่ไหมเป็นแดงบวก อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นแดงบวกเหมือนกัน รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเซตของเอ่อเพิ่ม level skill นะครับ อันนี้เป็นเซตของเพิ่ม level skill แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเซตของเกาะนะครับ เป็นเซตเกาะ เซตเกาะกับเซตเพิ่ม level skill เนี่ยผมเอาไว้กับตัวนี้อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ อ่า อันนี้เป็นเซตเกาะแดงบวกนะครับ แต่ผมไม่ได้ปั้นตัวแท้งเลย เปิดไม่ได้นะครับ ดูดิ ผมมีแต่ตัว sup ตัวโจมตีแล้วก็ตัวตีไกล <laughs> ไม่ไม่มีตัวแท้งเลย ไม่รู้จะไปใส่ให้ใครก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนเซตเพิ่ม level skill เนี่ยผมเฉลี่ยไปใส่ให้ตัวอื่นด้วยนะครับ แบบเป็นเซตเซตไป เพราะว่าผมต้องการให้ level skill เนี่ยบางตัวมันเพิ่มด้วย แล้วก็ตีแรงด้วยนะครับ ก็เลยแบบผสมเซตกัน อันนี้ผมก็ผสมเซตเป็นเซตโจมตีกับเซตอ่าเซต critical นะครับ อันนี้ผมไป craft มาเซต critical ส่วนอันนี้ก็เป็นเซตเพิ่ม level skill นะ อันนี้ผมใส่มา สาม อันกับอีกอีกอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตโจมตีนะครับ โจมตี สี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยหกเปอร์เซ็นต์กับเพิ่ม level skill สอง skill นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ที่ผมใช้นะ ซึ่งเนี่ยผมใกล้จะได้อีกเซตหนึ่งแล้ว ซึ่งผมไม่รู้นะว่านี้เป็นเซตอะไร เพราะผมอ่านเกาหลีไม่ออกนะ แต่ว่าขาดอีกแค่ห้า quest นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็น่าจะได้แล้ว วันที่ห้าเนี่ยมันดูไม่ได้ว่าคืออะไรอ่าผมก็จะมาบอกคร่าวๆแล้วกันว่าแต่ละ quest เนี่ยแต่ละวันน่ะมันทำอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการใช้เงิน หนึ่งล้านบาท แล้วเราจะได้คืนมา สิบ ล้านนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ ห้าพัน เพชรเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการใช้ ruby หนึ่งพัน เพชร แล้วมันก็จะได้มา ห้าพัน นะครับ ส่วนอันเนี้ยคือ สองพัน เนี่ยคือเราต้องเพิ่ม level skill ตัวละครนะครับ เป็นอ่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้ใช้ขวดน้ำยาเพิ่มเลเวลตัวละคร สิบ ขวด เราจะได้มาคืน สองพัน ขวดนะครับ ส่วนแผนที่เนี่ยให้เราเล่นเล่นใช้แผนที่ หนึ่งร้อย แผนที่นะครับ แล้วมันก็จะให้เรามา สามพัน แผนที่นะ ส่วนอันเนี้ยสิบ สิบ อันอ่ะ มันให้เราไปลง dungeon พัฒนานะครับ dungeon พัฒนา ห้า ครั้ง มันจะได้คืนมา ยี่สิบ ครั้งนะครับ ส่วนอันเนี้ยที่มันแจกหินแดงหนึ่งร้อยอ่ะมันให้เราตีบวกสิบเม็ดนะครับเป็นหินอะไรก็ได้รู้สึกว่าจะเป็นหินอะไรก็ได้นะมันจะให้หินแดงเราคืนมาเนี่ยหนึ่งร้อยเม็ดนะครับส่วนอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการผ่านบทที่หนึ่งนะครับจะได้ จะได้คารินมาหนึ่งตัวนะครับส่วนอันเนี้ย ให้เราใช้ตั๋วข้ามข้ามด่านอ่ะสิบครั้งนะครับมันจะได้มาสองร้อยตั๋ว ส่วนอันเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นการ craft หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นการ craft สิบครั้งนะครับเราก็จะได้ไอตัวแรกตัวละครมาเอ้ยไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสามสิบซึ่งต้องเก็บเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับถึงจะ craft มาได้ แล้วก็อันนี้เนี่ยที่มันเป็นอ่าคริสตัลทองทองดำๆเนี่ย รู้สึกว่าอ่า อันนี้ผมจำไม่ได้ให้ว่าห้าอันนี้มันคืออะไรเอาเป็นว่าข้ามไปก่อนแล้วกันแล้วก็อันเนี้ยอันสุดท้ายเนี่ยให้เราใช้ขวดน้ำยาห้าสิบขวดนะครับมันจะได้คืนมา หนึ่งพัน ขวดนะ แล้วก็วันที่สองเนี่ย หลักๆก็จะเป็นอันนี้นะครับผมดูไม่ได้แล้วอะ แต่จำได้ว่าตัวเนี้ยมันแจก โคเซตแดงบวกนะครับ มันให้บทผ่านบทที่สามเออใช่ผ่านบทที่สามนะครับแล้วแล้วก็อันเนี้ยถ้าเราใช้ทองอ่ะสิบล้านมันจะได้คืนมาอีกสิบล้านนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยคล้ายๆกันนะครับกิจกรรมพวกเนี้ยแล้วก็จะมีเนี่ยผ่านผ่านอ่า raid สี่สี่คน ใช่ผ่าน raid สี่สิบห้าครั้งแล้วก็ผ่าน raid แปดสิบครั้งนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยอันเนี้ยผมจำได้ว่าแจกเยอะมากแต่ผมไม่ได้จำไม่ได้ว่ามันให้อะไรบ้าง ห้าครั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าห้าครั้งมันให้ทำอะไรแต่ถ้าเพื่อนๆแบบไม่รู้จริงๆนะครับแบบ อันเนี้ยเราอ่านไม่ออกเนาะเรากดไปที่เนี่ย quest ได้เลยแล้วมันก็จะพาเราไปหน้าที่แบบ มันจะเหมือนเป็นการบอกใบ้ว่าให้เราทำอะไรถ้าใครแบบไม่เข้าใจจริงๆก็ไปแปลภาษานะครับอันนี้ผมก็ว่าจะลองแปลอยู่แต่แบบตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่นะ ผมคิดว่าผมน่าจะทำทันอยู่ จริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากได้ ก็ไม่ได้อยากได้จนครบเจ็ดสิบดาวหรอกนะครับแต่ว่าผมจะเอาแค่อันนี้พอเพราะว่าตั๋วเนี่ยถ้าทำครบหกสิบดาวหกสิบ quest เนี่ยมันสามารถเลือกตัวละครแดงบวกได้นะครับซึ่งตัวที่ผมแน่นอนอยู่แล้วตัวที่ผมเล็งก็คือนี่นะครับ หนึ่งในสี่จักรพรรดิ S นะครับแล้วก็นี่นะครับหนึ่งในสี่จักรพรรดิเหมือนกัน สองตัวเนี้ยชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกตัวอะไรแต่ว่า มันมันให้เลือกมันมีตั๋วให้เลือกแดงบวกเนี่ยสอง สองตั๋วนะครับซึ่งตั๋วแรกจะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็อีกตั๋วหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในการ login เจ็ดวันนะครับการ login เจ็ดวันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่ไง อันนี้นะครับตั๋ว login เจ็ดวันนะครับเนี่ยสามารถเลือกได้เหมือนกันซึ่งผมเนี่ยขาดอีกแค่สี่วันผมก็จะได้มาแล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าใครคิดจะแบบเล่นเซิร์ฟนี้จริงจังแล้วก็ปั้นเล่น พี วี พี เนี่ย ผมว่าเลิกเลิกคิดได้เลยครับ เพราะว่า พี วี พี ในเซิร์ฟนี้แบบ โคตรโหดโคตรเก่ง คือทุกตัวเนี่ย ตัวละครใน พี วี พี อ่ะตั้งแต่ rank คริสตัลหรือ rank diamond ขึ้นไปอ่ะ อุปกรณ์อ่ะจะยี่สิบบวกทุกคนเลยนะครับ ไม่มีคนไหนไม่ยี่สิบบวก คือออร่าอาวุธนี่คือแบบอลังการมากนะครับ นี่นะ ก็กิจกรรมก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้สามารถเลือกตั๋วอุปกรณ์แดงบวกได้นะ เป็นตั๋วอาวุธนะ มีทุกเซตเลยนะครับ ตั้งแต่เซตโจมตี เอ้ย โจมตีจนถึงเซตตีเร็วนะครับ แล้วก็วันเนี้ยไอ วันที่สิบสามเนี่ยจะสามารถเลือกสร้อยได้สามอันนะครับเนี่ยมีสามใบนะ แล้วก็ถ้าเป็นสิบสี่วันเนี่ยจะได้อันนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าระบบอันเนี้ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง ให้เพื่อนๆถ้าแบบ คนไหนเข้ามาดูก็ บอกบอกผมได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมของตัวละครนะครับ ถ้าเราได้แทโอมาแล้วเราทำตามครบเงื่อนไขพวกเนี้ยเราก็จะได้ของแบบนี้มานะครับ เป็นรางวัลตอบแทนนะ ถ้า มันจะอ่าแทโอถ้าทำแทโอเลเวลสามสิบสองเนี่ยก็จะได้เงินหนึ่งล้าน ถ้าทำแทโอเลเวลครบสามสิบหกเนี่ยก็จะได้ ขวดน้ำยาแดงมาห้าร้อยขวดนะครับ ถ้าทำแทโอครบเลเวลสี่สิบเนี่ยจะได้มาสองล้านนะครับ แล้วก็ถ้าทำแทโอครบอันเนี้ย สี่สิบสี่จะได้น้ำยาแดงมา หนึ่งพัน แล้วก็ถ้าทำครบสี่สิบหกจะได้ เศษแทโอมาสิบเศษนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้เหมือนกันเป็นของอีกตัวละครหนึ่งนะครับ เป็นตู้มันอยู่ในตู้ rate up นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ ไม่ได้ไม่เปิดแล้วก็ไม่ได้ชอบตัวนี้ด้วยนะ โอเค แล้วก็อันนี้กิจกรรมพวกนี้ก็เหมือนในเซิร์ฟไทยเลยครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็จะมีอันเนี้ยที่ไม่เหมือนกันนะครับ แน่แน่แน่ จะเป็นการผ่านบทนะครับ เป็นบท ระดับความยากเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันเนี้ย ฟึบเนี่ย แล้วก็ถ้าเราทำครบเนี่ยมันจะให้เราเลือกตัวละครหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งไม่ใช่ตัวละครระดับแดงบวกนะ เป็นตัวละครระดับแดงธรรมดานะครับ แต่แดงธรรมดาเก่งๆก็มีเยอะนะ ถ้าแบบ โอ้ยโทรศัพท์ตกอีกละ โอเค ก็หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นแพ็กกิจกรรมเติมรูบี้นะ ซึ่งมันแจกเยอะขนาดนี้คงไม่จำเป็นต้องเติมนะครับ ซึ่งเปิดมาเนี่ยก็ได้เพชรเป็นหมื่นๆแล้ว โอเค แล้วก็ไปดูตู้กาชาตอนนี้เลยดีกว่าว่าตอนนี้มีตู้อะไรบ้างนะครับ นี่เลยโอ้ ร้านค้าแฮะ เออ ลืมบอกไปร้านค้า ร้านค้าในเกมนี้คือแบบขายถูกมาก ดูดิ ชุดเนี่ย ชุดเกราะแดงเนี่ยหกแสนบาทนะครับ แล้วก็เนี่ย ซื้อเลยแล้วกันหนึ่งแสนเอง ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องกลัวเสียดายเงินนะครับ ซื้อไปย่อยเล่นยังได้เลยดูดิเงินสามสิบห้าล้าน แล้วก็มีพวกอุปกรณ์คราฟอีกเป็นร้อยร้อยชิ้นนะ แบบซื้อมาแล้วก็ไปย่อยเอาหินแดงไปอัพได้เล่นๆเลยอ่ะ อันนี้มันให้มาหนึ่งร้อยอันนะครับ ถ้าเราซื้อสามร้อยเพชรนะ ซึ่งผมจะเก็บไว้แล้วกัน อันนี้ก็ มันฟรีก็ซื้อๆไปนะครับ ของฟรียังไงก็เอาอยู่แล้ว เฮ้ย ผมลืมดูเศษตัวละคร เศษตัวละครสองแสนเป็นลาเชลนะ ซื้อเพราะว่าผมมีนะ แต่ว่าไม่ได้ปั้น แต่ก็ในอนาคตก็น่าจะปั้น เพราะว่าเอาไปลง raid เอ้ย อ่า ถูกแล้วลง raid ลง raid เอาไปลง raid นะครับ แล้วก็ผ่านด่านด้วยนะครับ มันจะมีด่านที่ต้องใช้ตัวลาเชลอยู่ ฟึบร้านค้า ร้านค้าเนี่ยมันมันมีให้ซื้อเยอะกว่าของไทย ไอ้ของ global เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ซื้อถูกกว่าด้วย อ่า อันนี้ก็แต่ว่าอันเนี้ยจะคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกับของไทย แต่ว่ามันจะมีพวกอันเนี้ยเพิ่มเข้ามา ก็เพิ่มมาไม่เยอะนี่หว่า ก็คล้ายๆกับของ global อยู่นะครับ แล้วก็อันเนี้ยในของไทย เอ้ยในของ global เนี่ยมันใช้ อ่า คะแนนอีกรูปแบบหนึ่งในการแลกนะครับ เป็นของกิลด์ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดของกิลด์ของกิลด์นะครับ ซึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันใช้ มันสามารถใช้เพชรซื้อได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันอยู่ได้นานมากๆนะครับ สามสิบ วันได้มั้ง ดูดิ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบแปด อะ หรือเปล่า น่าจะใช่ หรือว่า ยี่สิบหก ชั่วโมงวะ เออ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าน่าจะยี่ น่าจะ สามสิบ วันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นมากสำหรับกิจกรรมนี้นะ เพราะว่ากิจกรรมเนี้ย กิจกรรมตอนเนี้ยเราต้องฟาร์มนะครับ แน่ๆนะ พอ พอเราฟาร์ม ฟาร์มแผนที่ใช่ป่ะ เราจะได้อันเนี้ย เนี่ย พวกเนี้ย เราสามารถเอาไปแลกในกิจกรรมได้นะครับ มันก็ได้ไม่เยอะหรอก มันก็ได้ทีละสอง ทีละสามนี่แหละ แต่ว่ามันสามารถเล่นได้ทั้งคืนไง แล้วก็อันเนี้ย มันมีหน้าที่ย่อยอุปกรณ์ให้เรานะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลย โอเคนะครับ แล้วก็ไปดูร้านค้าต่อปล่อยให้บอทมันตีไปนะครับ สามารถ ทีมนี้ที่ผมเซตมาเนี่ย สามารถปล่อยตีบอทระดับปกติได้แบบสบายๆเลยนะ อาจจะเป็นเพราะของผมแบบมันมากแล้วด้วยแหละ มาดูที่ร้านค้าต่อนะครับ โอ๊ย ตกอีกแล้ว มาดูที่ร้านค้าต่อนะครับ ก็ จะมีให้ซื้อแผนที่นะครับที่เพิ่มเข้ามา สามารถซื้อได้สูงสุด สิบหก ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยมันได้ห้าชิ้นนะ โอเค สิบหก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ร้านค้าที่มีให้ซื้อ แล้วก็มีอันนี้ด้วย เป็นแพ็คแผนที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราซื้อ พันห้าร้อย เพชรเนี่ย เราจะได้มา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน แผนที่นะ ก็คุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะ ก็คุ้มอยู่อะ เป็นเหมือนกิจกรรมด้วยนะ สามารถซื้อได้แค่สองครั้งนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่กิจกรรม มันเป็นเหมือนแพ็ค แพ็ครายวันนะครับ สามารถซื้อได้แค่สองครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบปกติซื้อ สองพัน ได้หกร้อยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นใช้เงินซื้อเหมือนเดิมนะครับ พวกหินอันเนี้ย ในเซิร์ฟ global ก็มีเหมือนกัน โอเค แล้วก็มานี้ที่ร้านค้ากิลนะครับ ร้านค้ากิลเนี่ยก็จะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยครับ ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คืออันนี้ สามารถใช้หินแดงซื้อได้ ไอหิน ไอเหรียญแดงเนี่ยมันต้องใช้เม็ดเลือดหรืออะไรสักอย่างอะไป craft มานะครับ ซึ่งเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ยมันให้มา หนึ่งพัน เลยนะ แต่ว่ามันใช้ หนึ่งร้อย ในการ craft หนึ่งร้อย อัน ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ในอัตราการแลก อัตราการแลกเปลี่ยนก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งร้านค้ากิลเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ นอกจากอันนี้ที่เพิ่มเข้ามาเป็น อ่า สามารถใช้เหรียญแดงแลกได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้แลกแผนที่ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็มาที่ร้านค้าอารีนาหรือเปล่า ใช่ ร้านค้าอารีนาก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เป็นเซต เซตเจาะเกราะนะครับ เป็นอาวุธระดับตำนานนะ แล้วก็มีตัวละครให้แลก เอ้ย มีสัตว์เลี้ยงให้แลกนะครับ แล้วก็มาที่นี่ ซึ่งในเซิร์ฟเนี่ย ฟาร์มง่ายมากดูดิ ผมมี เก้าร้อย กว่า จริงๆมันก็แจกมาแหละ มัน มันมาเริ่มมาปุ๊บมันให้มา สองร้อย เลย คือแบบให้มาเราแบบสามารถปั้นขึ้นเลเวล สามสิบสี่ ได้เลยอะ ถ้าเราได้ตัวละครแดงมา นี่นะครับ แล้วก็ตัวแดงบวกในเซิร์ฟนี้เนี่ย มันสามารถซื้อได้สองครั้งใช่ไหม เอ้ย ถ้าเป็นใน global สามารถซื้อได้ครั้งเดียว แต่ว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยมันซื้อได้สองครั้งนะครับ แต่ว่าแทโอเนี่ยซื้อได้ครั้งเดียว รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่ มันเลยซื้อได้ครั้งเดียว แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยซื้อได้สี่ครั้งนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยโคเซตอะซื้อได้สองครั้งใช่ป่ะ ตัวโคเซตเนี่ยแดงบวกเป็นแดงบวกนะครับ แต่ว่าซื้อได้สองครั้ง ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็จะซื้อได้สี่ครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้ ในการแลกชิ้นส่วนตัวละครนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ไม่แลกแล้วกัน ตัวนี้ผมแลกไว้นะครับ กะปั้น ตอนแรกจริงๆก็กะจะปั้นทุกตัว อุบไอทรัพยากรมันเหลือเฟือขนาดนี้ครับ ปั้นๆไปเถอะ เก็บพลังนะครับ พลังรวม แล้วก็นี่นะครับ ของในเซิร์ฟ ในเซิร์ฟ global เนี่ย มันได้ มันได้แค่เซอินใช่ป่ะ สองล้านใช่ป่ะ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ย มันมีต่อไปอีกนะ เนี่ย เนี่ยดูดิ ของที่มันให้มาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เนี่ย มีตั๋วเลือกสัตว์เลี้ยงด้วย แล้วก็ถ้าพลังครบ สามล้านเนี่ย เราได้คีสนะครับ คีสที่เป็นแดงบวกนะครับ โคตรดีนะครับ แล้วก็ถ้าพลังไปต่อ ไปต่อเรื่อยๆ ไปจนถึง อ่า นี่นะครับ ไปจนถึงหกล้านเนี่ย ได้ตัวนี้อีกนะครับ เป็นระดับแดงบวกเหมือนกัน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหกล้านเนี่ย ถ้าหกล้านเนี่ยได้ตัวนี้มานะครับ อีกตัวหนึ่ง คุ้มมากนะครับ สำหรับมือใหม่นะ ถ้าใครสนใจก็โหลดมาเล่นตอนนี้ได้เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกิลของผมเนี่ยยังว่างอยู่นะครับ เป็นกิลเลเวลสามสิบแปดนะ อ้าวเต็มแล้วตอนนี้ เป็นกิลคนเกาหลีนะ ซึ่งกิลเนี่ย active มากนะครับ คือดูดิ on ทุกคนนะครับเนี่ย แค่นั้นน่ะไอพวกเหลืองๆนี่ก็คือเพิ่งเลิกไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนี่เอง กิลนี้คือแบบดีมาก กว่าผมจะหากิลแบบนี้ได้นี่คือยากมากเลยนะครับ กิลส่วนใหญ่เนี่ยเลเวลสูงๆเนี่ยบางกิลอ่ะเขาอยู่กันแค่สี่คนเองนะ แต่ว่าสี่คนที่อยู่แม่งโคตรเก่ง เป็นแบบกิลเลเวลสี่สิบกว่าๆแต่ว่าอยู่กันสี่ห้าคนอ่ะ คนที่เหลือแม่งคือไม่ on ยี่สิบแปดวันแล้วอะไรเงี้ย โคตรโคตรแบบโคตรสุดอ่ะ แล้วแม่งตอน war guild แม่งก็ war กันแค่สี่คนอ่ะ ตอนนี้มันก็เปิด war guild อยู่นะ แต่ว่าผมไม่ขอเปิดให้ดูแล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เออ ก่อนไปผมก็ให้ดู skill ของแทโอหน่อยดีกว่านะ อ่าไปดู skill ของแทโอ ดูในนี้แล้วกัน อ่ะ น่าจะเห็นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ulti นะ ไม่ได้ทำ damage นะ แต่ว่าทำให้ศัตรู slow ซึ่งบอสพวกเนี้ยมันไม่ slow ดูดิ เมื่อกี้เห็นป้า damage อ่ะหนึ่งแสนกว่าๆนะครับ เป็นติดคีนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับที่ว่าเห็นเลข damage ขึ้นน้อย อันนี้เป็น damage ของแทโอคนเดียวนะ เพราะว่าผมตั้งค่าให้มันขึ้นแค่โชว์แค่ของตัวที่เราควบคุมอยู่นะครับเนี่ยดูดิ damage แรงมาก เมื่อกี้เราเห็นไปกี่ skill แล้วนะ เป็น skill ฟันดาบเนาะ ฟาดลงกับพื้น รู้สึกว่าในภาคหนึ่งจะชื่อว่านะจำไม่ได้ละเนี่ย skill ที่โคตรเท่เลย ติดคีสองหมื่นกว่าๆนะแล้วมันกี่ฮิตไม่รู้อะเมื่อกี้ หลายฮิตมาก โอเค เราไปดูอีก skill หนึ่ง skill อีก skill หนึ่งจะเป็น พุ่งไปฟันแล้วก็ได้เกราะนะครับ เกราะโคตรเยอะเลย รู้สึกว่ามันจะติดอันนี้ด้วย ติดไฟฟ้าช็อตนะครับ skill เนี่ย skill ที่มันฟาดแล้วก็เป็น damage วงกว้างเมื่อกี้ มันจะติดไฟช็อตนะ แล้วก็เนี่ยไอ้ skill เนี่ยสามารถกดได้อีกครั้ง แล้วถ้ามันกดได้เนี่ย มันจะฟันสองครั้งมั้งโคตรแรงเลยนะครับ เดี๋ยวใช้ให้ดู ใช้ละใช้ละ แล้วก็ warp เนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นเหมือนเป็นอักษรอะไรสักอย่างอักษรจีนมั้ง จีนหรืออะไรเนี่ยเกาหลีป่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดคีทีนี่คือแบบหน้าสั่นนะสอง หนึ่งแสนสองนะเมื่อกี้คีเห็นป่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ผมที่เล่นมาแค่สี่วันนะครับ แต่ว่าเกือบจะไปกลางเกมแล้ว เนี่ยเล่นสี่วันผมเลเวลห้าสิบห้าคิดดูดิ นะครับสี่วันเลเวลห้าสิบห้าก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอจากกันไว้แต่แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคผมไปแล้วบ๊ายบาย